บิตคอยน์อาจร่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เชี่ยวชาญเตือน บิตคอยน์กำลังอยู่ในขาลงครับ มีโอกาสสูงที่จะร่วงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์ครับได้ร่วงลงมาต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ครับ หลังจากพุ่งขึ้นไปทำ all time high ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ แต่การเคลื่อนไหวของราคา บิตคอยน์ล่าสุดครับแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาลงอย่างเห็นได้ชัดครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ นายอลัน ซันทนาครับ ผู้เชี่ยวชาญในตลาดคริปโตได้ออกมาเตือนว่า บิตคอยน์ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับ เนื่องจากราคา บิตคอยน์เนี่ยได้พยายามพุ่งขึ้นมาที่ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ นายซันทนาจึงคาดการณ์ว่าแนวโน้มขาลงยังคงอยู่ไปอีกหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์นะครับ และกราฟเนี่ยจะเคลื่อนตัวลงไปทำจุดต่ำสุดก่อนที่จะกลับตัวครับ ก็เขาได้ระบุครับว่า Bitcoin เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ครับกำลังเคลื่อนที่แบบ exponential อย่างต่อเนื่อง ซึ่งสิ่งนี้แสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งของแนวโน้มขาลงครับ โดยเขาได้คาดการณ์ว่าเป้าหมายระยะสั้นถัดไปของ Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะทะลุแนวรับนี้อย่างรวดเร็วและร่วงไปต่อจนถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ จากนั้นเนี่ยอาจร่วงไปถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ จะเกิดการร่วงอย่างรวดเร็วครับ โดยมูลค่าจะหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และจะไม่ฟื้นตัวกลับมาอีกเป็นเวลา หกถึงแปด เดือนครับผม จากการตรวจสอบแนวโน้มระยะสั้นครับ เขาคาดการณ์ว่าราคาของสินทรัพย์จะร่วงต่อไปอีกครับ แต่สำหรับขาขึ้น เขาระบุว่าราคาของ Bitcoin จะต้องขึ้นไปปิดเหนือ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ โดยในตอนแรกเนี่ยต้องทะลุแนวต้านที่ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ ให้ได้ก่อนนะฮะ และเขากล่าวว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งครับ ก็ต่อเมื่อมันขึ้นมาเหนือราคา หกหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ โดยอันดับแรกครับมันต้องขึ้นมาเหนือ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ให้ได้ก่อน และก็ไม่ควรร่วงลงไปต่ำกว่า หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ราคาของ Bitcoin ได้เผชิญกับความผันผวนอย่างรุนแรงครับ โดยเกือบไปแตะระดับ หกหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งนักวิเคราะห์ระบุว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นปกติครับในช่วงก่อนเกิดการ halving นอกจากนี้ครับผู้เชี่ยวชาญบางคนยังคาดการณ์ครับว่าความผันผวนที่ที่เกิดขึ้นนะฮะอาจจะมาจากการไหลออกของเงินทุนจาก Bitcoin อี ที เอฟ ครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งรีบเชื่อในทุกอย่างที่มีการวิเคราะห์ออกมานะครับ ไม่ว่าจะวิเคราะห์ว่าจะร่วงหรือจะขึ้นก็ตาม เพราะทั้งหมดนี้ล้วนเป็นข่าวที่มีผลต่อการซื้อขายในตลาดนะครับ มันทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องขายแล้วต้องซื้อแล้วมันเป็นสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการถือ Bitcoin ในการรักษามูลค่าเอาไว้ และมองระยะยาว ซื้อเลยครับ ไม่ว่ามันจะราคาที่เท่าไหร่ก็ตามตอนไหนก็ตาม ถ้าคุณพร้อมคุณซื้อตอนนั้น และคุณก็ถือมันเก็บเอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับผมสำคัญที่สุดคือว่าจะเก็บที่ไหนนี่แหละนะครับให้ปลอดภัยที่สุดนะดังนั้นใครที่เทรดระยะสั้นคงต้องตามข่าวพวกนี้ครับเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าตอนนี้สงครามจิตวิทยาในตลาดเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วทิศทางในการให้ข่าวกำลังบังคับให้ราคาเหรียญเนี่ยขึ้นหรือลงอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเทรดของคุณด้วยนะครับผมยังไงก็ติดตามข่าวสารจากช่องนี้ได้นะครับ ผมจะเอาข่าวของ Bitcoin มาอัปเดตให้ฟังทุกวันครับ เจอกันได้กับ BitcoinCrazy บ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin นะครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยทุกวันเลยที่ช่อง THAITOWN channel นะครับ คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยครับผม และคุณยังสามารถที่จะกด Subscribe ช่องนี้ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ดูไปด้วยกันนะ อัปเดตข่าวสารไปด้วยกันนะครับ อยากเติมกำลังใจให้กันก็ง่ายมากครับ เติมเงินมาได้เลยที่ True Money Wallet ครับ เท่าไหร่ก็ได้ คุณจะใช้แอปธนาคารหรืออะไรก็ได้ครับ ที่สามารถเข้าบัญชีของคุณได้ หรือว่าจะใช้ True Money ก็ได้ครับ เติมเงินเข้ามาให้กันได้เลยตามหมายเลขด้านล่างนี้นะครับผม และถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงแบบประจำรายเดือน เป็นสมาชิกนะฮะไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์เลย ก็กดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับ คุณก็จะไม่พลาดอย่างแน่นอนครับทุกคอนเทนต์นะครับผม และตอนนี้ครับใครที่ต้องการที่จะเปิดบัญชีกระดานซื้อขายคริปโตนะฮะที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ได้รับได้กับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ครับ Bybit ครับหนึ่งใน top ห้าของโลกนะครับเป็นกระดานซื้อขายนะครับที่มีคนใช้มากสุดๆเลยหนึ่งในห้าของโลกนะครับผมใครที่ยังไม่มีสามารถนะครับเปิดบัญชีได้ทันทีครับเพียงเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้ มีลิงก์ให้คุณคลิกคลิกแล้วก็สมัครได้เลยนะครับผมรับรองว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน และคุณจะมีสิทธิ์นะฮะได้รับ reward ต่างๆ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับตอนนี้เรามีกิจกรรมนะครับที่เป็น competition หรือการแข่งขันนะครับในช่วงเดือนนี้เลยนะเดือนมีนาคมนี้นะครับคนที่มีสิทธิ์จะเข้าร่วมคุณต้องเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้กดลิงก์สมัครให้ได้เรียบร้อยก่อน สมัครเสร็จแล้วนะครับจะมีลิงก์ ครับให้คุณเข้าร่วมนะครับด้านล่างนี้เหมือนกันเข้าร่วมแคมเปญหรือจริงๆพอคุณสมัครเสร็จแล้วเนี่ยในแอปพลิเคชันนะครับมันก็จะมีตรงแคมเปญให้คุณเข้าไปกดแล้วก็ร่วมตรงได้เหมือนกันนะต้องสมัครร่วมอีกทีหนึ่งนะครับผมโดยกติกาครับวิธีการเข้าร่วมนะครับก็ดังนี้ครับผมจะแปลเป็นไทยให้พอเข้าใจกันละกันครับข้อที่หนึ่งครับผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะฮะใดๆก็ได้ครับอาจจะเป็นพวกฟิวเจอร์เนี่ยนะครับรวมถึงสัญญา ยู เอส ดี ซี ด้วย สองครับผู้ใช้จะต้องถือครองสินทรัพย์ขั้นต่ำนะครับห้าร้อยเหรียญดอลลาร์นะครับหรือเทียบเท่าในบัญชีเอ่อ Bybit Derivative แล้วก็ Funding ครับจึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับแล้วก็ข้อสามข้อสุดท้ายครับผู้เข้าร่วมจะต้องสะสมปริมาณอนุพันธ์ขั้นต่ำรวม ห้าหมื่น ดอลลาร์ครับรวม ยู เอส ดี T แล้วก็ ยู เอส ดี ซี ครับจึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับผมยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับรายละเอียดมันมีอยู่แล้วในแอปพลิเคชันเมื่อคุณสมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รางวัลนะครับที่เขาจะมอบให้สำหรับคนที่เข้าร่วมแคมเปญแล้วก็ชนะนะฮะคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือเอ่อ Ticket นะฮะ to the วี ไอ พี Gala สองพันยี่สิบสี่ นะฮะน่าจะเป็นงานกาล่าของทาง Bybit เองในปีนี้นะครับ หนึ่ง รางวัลนะครับ แล้วก็ยังมี iPhone สิบห้า Pro นะครับ หนึ่ง รางวัล แล้วก็มี วี ไอ พี Trial Card อีก สี่สิบ รางวัล แล้วก็ยังมี Exclusive วี ไอ พี Merchandise อีก เจ็ด รางวัลด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปลุ้นกันดูกันแล้วกัน ใครที่ชอบเทรดอยู่แล้ว ลองเข้าร่วมกันดูกันแล้วกัน แต่ก่อนอื่นต้องสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนนะครับ รับรองว่าปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับผม วันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่กับ BitcoinCrazy พรุ่งนี้ สวัสดีครับ